สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ อ่ะดูราคาแล้วก็เอาตังไป
ต้องใส่ไปเท่าไหร่
ก็เนี่ย จะซื้อกี่บาทก็ใส่ไปเท่านั้น
เหรอ
จะเอาอะไร
อันนี้ก็ได้อันหนึ่งกันนะ
เออ จิ้มไป17 บาท เขามีช่องทอนเงินไหม
หรือว่ามันได้เลือกได้หลายรายการ
ก็เลือกได้หลายรายการงั้นใส่เงินทีเดียว
ไข่ตรงไหนอะไข่อะ
อาหารพร้อมทาน ช็อกโกแลต
ตรงกลางก็ได้
นี่กดเมนูตรงนี้
มันกี่อันแล้วเนี่ยทำไมไม่รู้เลยเพิ่งกดไปสองอัน นี่ไข่ อันนี้ไข่ต้มสุกซีพีไม่มีไข่ตุ๋นเหรอ
ไม่มี
ไข่ต้มแล้วไปกินตอนเช้าก็ได้ กี่อันละ อ๋อมันต้องกดแรงๆต้องกดไม่แรง
สด อันนี้ได้อันเดียวอยู่ใช่ไหม
เหรอทีละอันมันทีละอันเหรอ
เราไม่ชอบกดไม่สุด ปกติมันก็ได้หลายอันไม่ใช่หรอ
เนี่ยมันได้ทีละอัน
งั้นก็ใส่ทีละอัน กี่บาท เงินสด
นะครับ
16 บาท
มาแล้วปลาไม่จ่ายเดี๋ยวนะเดี๋ยว นะเป็นเงิน เหลือ1 บาท 5 บาท
เอาไป 16 บาท
อีก5 บาทอ๋อ
เวลาหยอดเงินอีก 5 บาท
อ๋อเมื่อกี้ให้ไปแค่ 11 บาท
หยอดไม่ครบ อุ้ยมันมา
เราต้องใส่ไปกลาง
ไม่ทันเลย มันจะมาตรงนี้ใช่ไหม ยกฝารับสินค้า เอาอะไรอีก อุ้ยมันเย็นเจี๊ยบเลยนะ
ต้องไปแช่ตู้เย็นไว้อ่ะ สุดท้ายอีกแล้ว อันนี้ไหม เอาเข้าไหม อันนี้สแกน
น้ำตาลสดอ่ะ
น้ำตาลสดเลยเหรอ
อืม ไม่มีอ่ะ
นี่ไง
22 บาทอ่ะ
12 บาทเลยนะเอาเหรอ
เออ ก็อร่อยอ่ะ
ต้องกดแรงๆ ตอนเช้าเราไปซื้อของเซเว่นเอาแล้วกันเนาะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
นี่มีที่เปิดหรือเปล่า
มี เรียบร้อยนะ
โอ้ต้องเก็บกันแน่
เออใช่ ก็ป้าจะเอามาพี่เชลก็บอกว่า
น่าไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดปาไม่พูด
มันไม่มีที่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ